สวัสดีค่ะพ้อกับสาวอีสานอีกแล้วค่ะพี่น้องมื้อนี้สาวอีสานสิพามาเฮ็ดเมนูแกงผักขี้เหล็กค่ะ อันนี้นะคะ พี่น้องเป็นหนังที่สาวอีสานต้มไว้มื้อคืนค่ะพี่น้องอ่อนนะคะต้มไว้เรียบร้อยแล้ว สาวอีสานก็สิมาหั่นนะคะบัดนี้ หั่นเป็นชิ้นค่ะ ต้มใช้เวลานะคะ หนัง ซั่วมันสิอ่อนเนาะค่ะ เราก็หั่นเป็นชิ้นเลยค่ะ ถ้าแกงผักขี้เหล็กนะคะ ต้องใส่หนังวัวนะคะพี่น้อง มันสิแซ่บ ถ้าผู้ใดบ่กินหนังวัวนะคะก็ใส่แคบหมูนะคะก็ได้นะพี่น้องเนาะ บางคนเขาก็เอาแคบหมูมาใส่ หรือว่าสิแกงเป็นบ่ใส่แคบหมูบ่ใส่หนังวัวก็ได้ค่ะ แล้วแต่แล้วแต่ความมักความชอบของแต่ละคนนะคะ อ่า หั่นค่ะ หั่นให้เป็นชิ้น ชิ้นก็พอดีนะคะ มื้อนี้เป็นเมนูที่หลายคนต้องมักนะคะ แกงผักขี้เหล็ก คนอีสานนี่ต้องรู้จักนะพี่น้องเนาะ แกงผักขี้เหล็ก แกงขี้เหล็กนั่นเองนะคะ หั่นเป็นชิ้นตามใจชอบเลยพี่น้อง ผู้ใดมักใหญ่ก็หั่นใหญ่นะคะ สุดยอดเมนูนะคะ แกงภาพยนตร์ว่าซั่นพี่น้อง เพิ่นว่า นี่นะคะ เรียบร้อยแล้ว หั่นเรียบร้อยแล้วนะคะ เป็นชิ้นพอดี น่ากินมากพี่น้อง นี่ก็สิเป็นผักขี้เหล็กนะคะ ที่สาวอีสานต้มไว้เมื่อคืนพี่น้อง อ่า ต้มไว้เมื่อคืนนะคะ ใส่ตู้เย็นไว้ สาวอีสานสิบ่ต้มเละนะคะผักขี้เหล็กเนี่ยนะนะคะ ยังยังยังเป็นยังเป็นเหมือนเป็นต้นอยู่นะคะ สาวอีสานสิมักกินแบบนี้นะคะ จะบ่ต้มแบบจนเละ มันบ่น่ารับประทานนะคะ นี่ก็สิเป็นน้ำยะนางนะคะ ที่สาวอีสานคั้นไว้มื้อเช้านี้พี่น้อง คั้นเรียบร้อยเหนียวตุยๆเลยค่ะ อ่า อันนี้ผักที่เราสิใส่นะคะพี่พี่น้อง ก็จะมีผักอีตู่ค่ะ แล้วก็ต้นหอม เราสิมาเด็ดผักอีตู่ก่อนพี่น้อง ผักอีตู่ซื้อมากำละสิบบาท ต้นหอมก็กำละสิบบาทเหมือนกันนะคะ ต้นหอมผักอีตู่นี่สามสิบบาทพี่น้อง ถ้าไปอยู่บ้านแบบบ้านๆเลยนะคะก็สิบ่ได้ซื้อหรอกพี่น้อง อืม สาวอีสานขอเวลาทำงานอีกสักแป๊บหนึ่งก่อนนะคะ ไปอยู่บ้านก็สิปลูกกินนะคะ สิบ่ได้ซื้อเขาพี่น้อง กะเด็ดเลยค่ะ ผักอีตู่ใส่หลายก็หอมนะพี่น้อง ไปย่างตลาดมื้อวานนี่ค่ะ ก็เลยซื้อมาไว้รอเลยนะคะ น้องชายเก็บขี้เหล็กมาต้มมาล่ะค่ะ มาต้ม เก็บมาให้ สาวอีสานก็มาต้มนะคะ น้องชาย เด็ดให้หมดเลยนะคะ ใส่ใส่ใส่เบิดเลย ขอบคุณนะคะ ผู้ใด เอ่อ ฝาก อ่า ที่กดติดตาม อ่า ที่กดติดตามสาวอีสานเนาะ ขอบคุณหลายๆเด้อค่ะ ฝากกดไลค์กดแชร์ เป็นกำลังใจให้สาวอีสานนะคะ จะได้เฮ็ดคลิปใหม่ๆให้พี่น้องเบิ่งเนาะ อันนี้ต้นหอมนะคะ กะตัดหัวมันออก อ่า เรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็หั่นเป็นชิ้น พอดี ไม่เล็กไม่ใหญ่เกินไปนะคะ อันนี้เป็นสูตรของสาวอีสานเองนะคะ แกงขี้เหล็ก นี่เรียบร้อยแล้วค่ะ เดี๋ยวเราสิล้างทำความสะอาดเนาะ กล้องก็สิมัวแหน่เด้อค่ะ เพราะว่าสาวอีสานใช้กล้อง กล้องหน้ามันเนาะ เราอาจจะจั่งใดทั้งแสงทั้งหยังในครัวนะคะ ก็จะมัว อืม ล้างนะคะ ล้างให้สะอาด พอใส่นะคะ มันก็สิหอมนะคะ ผักอีตู่กับต้นหอมนี่ก็ลองเฮ็ดเบิ่งนะคะ ลองเฮ็ดตามสาวอีสานเบิ่งเนาะ เมนูนี้รับรองแซ่บแน่นอนค่ะ อืม ล้างสะอาดแล้วนะคะ เราก็ใส่ถาดเลย นี่นะคะ เรียบร้อยแล้ว วันนี้มาเบิ่งวิธีการแกงค่ะพี่น้อง อันนี้ก็จะเป็นน้ำยะ ยานางนะคะ ที่เราใส่หม้อไว้เรียบร้อยแล้ว เราก็ใส่ผักขี้เหล็กลงไปค่ะ ใส่ลงไปเลยนะคะ อ่า บ่ต้องคนแห้งนะพี่น้องเนาะ เดี๋ยวมันจะมุน เพราะเราไม่ชอบให้มันเปื่อยๆนะคะ ยุ่ยๆ มันเละ อ่า สาวอีสานก็สิทุบค่ะ ทุบตะไคร้นะคะ ใส่เลย สาวอีสานสิบ่ตำนะคะ ทุบ ใส่ลงไปในหม้อเลยค่ะ ตำพริกค่ะ กับข้าวเบื่อนะคะ อันนี้ข้าวเบื่อที่เราแช่ไว้เรียบร้อยแล้วนะคะ เราสิใส่ลงไปนำ เพื่อให้มันเวลาเราแกงมันเข้มข้นจักหน่อยนะคะ สิบ่ได้แบบเป็นน้ำตรงเหลงเกินไปนะคะ แล้วก็ตำให้ละเอียดจ้า อ่า ละเอียดแล้ว สาวอีสานใส่หัวหอมลงไปจักสองสามหัวนะคะ หัวหอมแดงพี่น้องเรียบร้อยแล้วค่ะ เราก็ตักใส่หม้อเลยค่ะ คันเราใส่หลายมันจะข้นเกินไปนะคะ ข้าวเบื่อเราต้องใส่พอดี อ่า ใส่ลงไปเลย ต่อไปจะเป็นขั้นตอนการปรุงค่ะ มาเบิ่งพี่น้องว่าใส่อิหยังแหน่ค่ะ มันจะเป็นหนังค่ะพี่น้อง หนังที่เราซอยไว้ใส่ลงไปเลยค่ะ ลืมว่ามีหนังพี่น้อง ใส่หนังก่อนนะคะ ค่อยปรุงนะคะ อืม หอม สุดยอดเลยค่ะ เมนูนี้ เป็นเมนูที่สาวอีสานมักคักค่ะ มาปรุงกันเลยจ้า ใส่น้ำปลาจ้า ใส่ผงชูรสค่ะ ใส่เกลือ ใส่สันใส่เกลือนิดนึงค่ะ เพื่อความนัวนะคะ ถ้าใส่เกลือนี่มันสิได้รสชาตินัวขึ้นมาอีกนิดนึงค่ะ นี่ขาดไม่ได้นะคะ น้ำปลาร้า แล้วแต่ไผมักนะคะ ยี่ห้อหยัง สาวอีสานกะสิใส่ลงไปเลยค่ะ ใส่ลงไปเลยสักสองสามช้อนนะคะ บ่นัวเราจั่งเติมใหม่พี่น้อง อ่า เรียบร้อย คนให้เข้ากันค่ะ หอมทะลุจอเลยพี่น้องเอ้ย สุดยอดเลยค่ะ น้ำยานางเราก็เข้มข้นมากนะคะ เพราะว่าเราคั้นเองนะคะ ปลูกเองคั้นเองนะคะ ยานางนี่ อ่า พอเดือดแล้วนะคะ สาวอีสานกะสิใส่ต้นหอมนะคะ กับผักอีตู่ขั้นตอนสุดท้ายลงไปค่ะ เรียบร้อย เราก็คนให้มันเข้ากันนะคะ คนเบาๆนะ อืม หิวข้าวค่ะ ลองเฮ็ดตามเบิ่งค่ะพี่น้อง ผักอีเหล็ก เอ้ย ผักอีเหล็ก <laughs> ผักขี้เหล็กนี่ถ้ามันบ่ บ่ดีอีหลีนี่มันก็แกงบ่แซ่บเดะพี่น้อง เออ สังเกตยามเราไปซื้อ อ่า บางเทื่อนี่มันจะแก่ มันสิบ่อ่อนจั่งซี้นะคะ แต่อันนี้เด็ดมาแบบแต่ยอดอ่อนๆเลยค่ะ แซ่บ ต้มสองสามน้ำนะคะ มันสิขมนิดๆค่ะพี่น้อง อืม ขี้เหล็กยังเป็นแบบเป็นเส้นเป็นเส้นอยู่สุดยอดเลยค่ะ แซ่บอีหลีพี่น้อง
เอาหยัง
อืม สุกเรียบร้อยแล้วนะคะ ใส่ใส่ตักใส่ถ้วยแบบนี้พี่น้อง
อืม หอม
อื้อหือ นึ่งข้าวร้อนๆใส่ค่ะ มาแซ่บๆนำสาวอีสานเด้อค่ะพี่น้องเด้อ ฝากกดไลค์กดแชร์ กดติดติดตาม ติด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 ตาม ช่องสาวอีสานเด้อค่ะ มาค่ะ กินข้าวนำกันค่ะ แซ่บๆจ้า